สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหกรีนวูดยิ่งหนักลงไปอีกนะครับในตอนนี้ก็คือว่าใครก็ไม่รักแล้วนะผมลินเดเลิฟเนี่ยสตาร์ผีรายล่าสุดครับผม unfollow ไอ จี กรีนวูดแล้วนะครับผม วิกตอร์ลินเดเลิฟครับผมเป็นสตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคนล่าสุดครับที่เลิกติดตามอินสตาแกรมของเมสันกรีนวูดครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยดาบิดเดเคอาผมและปอลป็อกบาเนี่ยตัดสินใจเว้นระยะความสัมพันธ์กับแข้งรุ่นน้องครับที่กำลังเจอคดีข่มขืนและทำร้ายร่างกายนะครับ กรีนวูดเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจครับควบคุมตัวในข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกายหลังถูกแฮร์เรียตนะผมรับสันเนี่ยแฟนสาวนะครับออกมาแฉโพสต์นะผมพฤติกรรมป่าเถื่อนนะครับโดยแข้งดาวรุ่งครับทำร้ายร่างกายหลังไม่ยอมมีเซ็กด้วยนะครับ จากการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดนะผมเดลิเมลเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับก็คือเมื่อวานนะผมพบว่ามีแข้งปีศาจแดงเนี่ยเก้ารายครับเลิกติดตาม ไอ จี ของกรีนวูดครับขณะที่อีกสิบแปดรายเนี่ยยังคงติดตามอยู่เหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดเนี่ยเดลิเมลครับผมตามงานนะผมและเปิดเผยต่อว่าลินเดเลิฟเนี่ยเป็นแข้งผีรายล่าสุดนะครับที่ unfollow กรีนวูดแล้วนะครับผม นั่นทำให้ยอดเลิกติดตามนะผมโอ้โหของกรีนวูดเนี่ยสตาร์ปีศาจแดงเพิ่มเป็นสิบรายแล้วประกอบไปด้วยโรนัลโดนะผม เดเคอาร์ครับผมป็อกบาครับแรดฟอร์ดเอดิสันคาวานี่ครับฟิลโจนอเล็กซ์เตเลสนะผมเฟสนะผมเจสซี่ลินการ์ดและดินเลเลิฟนะผม ขณะที่ยังติดตามเหลืออยู่มีอีกสิบเจ็ดคนนะครับที่ยังอ่า unfollow นี่ที่ยัง follow อยู่นะครับผมประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับบรูโน่เฟรนันเดสทอมฮีตันนะครับผมดีนเฮนเดอร์สันนะครับผมเอริกไบยี่ราฟาเอลวารานนะครับผมเดียโก้ดัลโลนะลุคชอครับผมอารอนวันวิชาก้านะครับผมและควรมาต้าเนี่ย ดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับผมอันอันเดเปเรราครับผมเจมส์การ์เนอร์ครับผมสกอตแม็กโชมิเน่ครับผมเจดอนซานโชแอนโทนีเอลังกานะผมและโชลาผมโชเรไทส์นะผมทั้งนี้เนี่ยนอกจากสตาร์ผีเนี่ยที่เริ่มไม่เอาแข้งรุ่นน้องครับแล้วทางไนกี้เองนะก็ตัดความสัมพันธ์กับทางกรีนวูดด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือว่าทางไนกี้นะผมตอนนี้ก็เลิกแล้วเลิกความสัมพันธ์กับกรีนวูดแล้วนะผมโอ้โหจากที่เป็นสปอนเซอร์ให้ตอนนี้ก็ตัดความสัมพันธ์ไปแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้มรสุมอย่างหนักเลยนะในชีวิตของเมสันกรีนวูดตอนนี้โอ้โหเป็นคดีที่ร้ายแรงจริงๆครับตอนนี้ดังมากครับโอ้โหเป็นคดีที่มีมาหลายวันแล้วนะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะเพราะตอนนี้คนเลิกติดตาม unfollow ไอ จี ของกรีนวูดไปแล้วสำหรับแข้งผีแดงรายอื่นนะครับผมขอบคุณนะผมที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ